วันนี้จะมีเรื่องจะเล่าให้ฟังค่ะ ขอพูดไปแล้วก็ทาครีมไปด้วยนะคะ คือเรื่องของเรื่องอะเออ เมื่อวานน่ะ คือแชมกับเชฟทอมอะ คือทะเลาะกันจริงๆเลยนะ เรื่องของเรื่องมันมาจากตัวเราเองเนี่ยแหละนะคะ บางท่านที่ถามมาเนี่ยว่าเมื่อไหร่แชมจะได้กลับไปทำงานคือนั่นแหละนะคะ ตัวแชมเองก็บอกว่าแชมก็อยากกลับไปทำงานเหมือนกันนะคะ จนกระทั่งเนี่ยเมื่อวานเนี่ยคือคุณหลังจากที่แบบว่าเฮ้ยเพราะว่าแชมอยู่บ้านทุกวันไง อย่างที่เห็นว่าแชมอยู่บ้านแชมออกไปซื้อกับข้าวแค่นั้นเองชีวิตวนเวียนกันอยู่อย่างเนี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเราเบื่อนะคะ ดังนั้นเมื่อวานแชมก็เลยบอกว่าเฮ้ยตัดสินใจที่ คุยกับเชฟทอมว่าฉันจะไปสมัครงานนะคะ ทั้งๆที่งานช่วงนี้มันไม่ได้มีงานอะไรมากมายเลยที่ให้เลือกสมัคร งานส่วนใหญ่ที่อังกฤษเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกงานเอ่อทำในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ หรือว่าส่งของนะ หรือไม่ก็งานที่เยอะแล้วก็เต็มๆเลย แล้วก็ หลายๆคนก็ไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่นะคะ ในช่วงนี้ก็คืองาน care นะคะ ฉันก็เลยบอกเชฟทอมว่าที่รักฉันจะไปสมัครงาน care แล้วคุณรู้ไหมว่าอะไร งาน care ก็คืองานที่เอ่อ ดูแลนะคะ คนแก่ที่อยู่ใน care home อะไรอย่างเงี้ย home care เพื่อนๆ ซึ่งคนไทยเขาก็ทำกันเยอะใช่ปะนะฉันก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกนะคะ ก็เห็นมันมันมีลงนะคะใน Indeed ก็ชั่วโมงหนึ่งก็อยู่ที่นะคะ ประมาณสิบปอนด์อะไรประมาณเนี้ย ก็ประมาณชั่วโมงละสี่ร้อยบาทนะคะ ฉันก็ไม่เคยทำหรอกงาน care เอาจริงๆ <laughs> ก็ดูแลผู้คนแก่เนาะเออ ก็คือฉันก็ได้คุยกับเชฟทอมไป ทีนี้พอฉัน คุยกับเชฟทอมเป็นเรื่องเลยค่ะ คุณรู้ไหมว่าอะไร นางโมโหปี๊ดขึ้นมาเลย คือ ทันที่แบบว่าเฮ้ยพูดแบบว่าเนาะ เราก็คิดว่า ในใจก็รู้อยู่แล้วว่านางจะต้องไม่ให้ทำแน่ๆ แต่ก็คิดว่าเฮ้ยนางก็คงฟังเหตุผลเรา นี่นางไม่ฟังเหตุผลแชมไงนางก็ ใส่แชมมาเป็นเม็ดๆเลย คือเพราะอะไร เพราะว่านางบอกว่าเนี่ย เธอจะไปทำได้ยังไง เธอรู้ว่าเธอเป็นหอบ แล้วเธอจะมาพูดทำไม ไม่ต้องเอามาพูดเลยนะ กลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเลยค่ะนะ ดังนั้นเนี่ยฉันก็ต้องเลยอดค่ะ แล้วฉันก็เลยบอกนางว่าเฮ้ยทำไมงาน care ฉันไปทำงานอื่นได้ไหมที่เป็นงานที่เออซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้อะไรก็ได้ที่มันว่างเนี่ย สุดท้ายแล้วเชฟทอมบอกว่าอะไรรู้เปล่า โควิดยังติดกันอยู่เยอะ อย่าได้สาระแนไปทำ อีนี่ก็เลยต้องนะคะ อดค่ะนะ แล้วคือใส่อารมณ์แบบว่าเป็นเม็ดเม็ดเลยอะคือนางบอกแล้วเนี่ยว่าห้ามแชมออกไปทำงานไหนๆก็แล้วแต่นะคะ ในสถานการณ์แบบนี้ ดังนั้นดิฉันก็คงคิดว่า เฮ้ยเมื่อไหร่ฉันจะได้กลับไปทำงานแล้วหลายๆท่านที่ถามแชมมาว่าเมื่อไหร่ที่อังกฤษจะได้กลับไปทำงานก็บางงานนะคะที่เป็นงานที่ไม่ได้ต้องไปพบปะผู้คนหรือว่าอยู่ในออฟฟิศอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็ทำกันแล้วเริ่มทำกันแล้วอะค่ะแต่ว่าอย่างของแชมเนี่ยเออ แชมไม่สามารถทำได้อะแล้วเชฟทอมอะเขาไม่ให้แชมออกไปทำนะคะ ก็คือนางก็ถามแหละว่าจะมีเงินเก็บเท่าไหร่นะคะเงินพอไหมถ้าเกิดว่ามีเงินไม่พอต้องบอกนางนะนู่นนี่นั่นแต่ความที่เราแบบว่าเราไม่ชอบที่แบบว่าจะต้องมานั่งบอกผู้ชายว่าเฮ้ยเงินฉันจะหมดแล้วนะเงินฉันไม่มีนะหรือว่านู่นนี่นั่นอะไรนะเอาเงินมาให้ฉันนะคือฉันไม่ใช่แบบนั้นน่ะ แต่ว่าเรื่องของค่าเช่าบ้านน่ะฉันไม่ห่วงเพราะว่าฉันก็มีเงินเก็บของแชมอยู่นะคะซึ่งซึ่งฉันคิดว่าพอแหละนะคะอยู่เป็นปีปีหนึ่งเต็มๆถ้าเกิดว่าฉันไม่ทำงานฉันก็อยู่ได้นะคะในด้วยในเงินที่จะมีนะคะซึ่งเอ่อ แชมอยากที่จะออกไปสมัครงานแล้วทำงานเพราะว่าเราเบื่อเราเป็นคนที่แต่ก่อนก็คือทำงานมาโดยตลอดแล้วอะไรนู่นนี่นั่นมาตลอดพอเรามาอยู่แบบเนี้ยคือแชมออกไปค่าใช้จ่ายก็ใช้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 นะคะมันเหมือนกับว่า ชีวิตมันก็วนไปลูปลูปแบบเนี้ยแล้วฉันไม่เคย มานั่งเป็นแม่บ้านมาก่อนเนี่ยทุกวันนี้นะคะแชมก็อยู่บ้านอย่างนี้เราก็ต้องเป็นแม่บ้านด้วยอะไรด้วยเชฟทอมก็ไม่ได้สั่งนะว่าให้ฉันต้องทำแต่ว่าก็คือเราอะอยู่เฉยๆแล้วเรารู้สึกบอกว่าอยู่ไม่ได้ไงเออจากที่เราแบบว่าไม่ชอบเลยงานบ้านเรากลายมาเป็นแบบว่าเราเริ่มทำนี่ทำนิดทำหน่อยนะคะโดยเฉพาะการที่เราจะมีกระต่ายด้วยไงกระต่ายเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยบอกไว้ก่อนว่า แชมไม่ได้อยากได้ตั้งแต่แรกเชฟทอมเอามาเพื่อต้องการมาเซอร์ไพรส์แชมนะคะแล้วก็จะให้แชมมีเพื่อนไงในระหว่างที่เขาออกไปทำงานนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเรามีกระต่ายเนี่ยคือแชมต้องทำความสะอาดแชมล้างนะคะกระบะลูกนะคะ บ่อยครั้งมากเพราะว่าอะไรกลัวเราอยากให้แบบว่าน้องกระต่ายสะอาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ทำความสะอาดให้มันสะอาดเพิ่มนะคะทั้งห้องน้ำห้องครัวนู่นนี่นั่นนะคะกลายเป็นแบบว่าเฮ้ยดิฉัน เรียนรู้ไปเองกับวิธีการเป็นแม่บ้านน่ะอืม แต่สุดท้ายแล้วอะคือมันก็ไม่เหมือนกับการที่เราได้ออกไปทำงานเองหรอกนะคะในใจก็รู้สึกว่าหืมแม่งโคตรนอยเลยผัวไม่ให้ออกไปทำงาน <laughs> แต่ของกินนะคะเชฟทอมก็ซื้อมาอยู่ตลอดอย่างเห็นปะต่อให้นางทำงานนะคะเหนื่อยไม่อยากคุกนางก็สั่งเทคเอา a y ให้นู่นนี่นั่นให้ ก็โอเคอะลำพังแค่เงินนางฉันก็อยู่ได้อะนะเออแต่ว่าเราก็ไม่ได้เคยนะไม่เคยเลยนะที่แบบว่า จะต้องขอเงินเชฟทอมหรือว่าเอาเงินจากเชฟทอมนะคะนอกจากว่าเขาจะซื้อของให้อะไรให้โอเคว่าไป นะคะ จนกว่าว่าเฮ้ย จะสุดๆจริงๆแบบว่าไม่มีจริงๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยฉันคงไม่รอให้ถึงสุดขนาดนั้นแล้วค่ะ ก็ภาวนาให้โควิดมันหายหายเร็วๆ เพราะที่ฉันก็อยากกลับไปทำงานเต็มที่แล้วนะคะ อย่าง อย่างที่บางท่านได้ถามแชมมากันเนี่ย ก็คือทุกวันนี้สถานการณ์โควิดในอังกฤษคนก็ยังติดเยอะอยู่นะคะ ก็ยังไม่ได้มีวัคซีนแล้วก็ไม่ได้มีอะไร แล้วตัวฉันเองอ่ะฉันเป็นโรคหอบด้วยนะคะฉันทำอะไรนิดอะไรหน่อยแค่เนี้ยฉันยังเหนื่อยแล้วเลย แล้วนับภาษาอะไรอ่ะกับการที่แบบว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าฉันจะต้องไปทำงานในที่ที่เสี่ยงโควิดเชฟทอมไม่ให้แน่เลย ก็ไม่ให้แล้วอะค่ะนะ <laughs> ก็จะต้องเป็นเรื่องแบบว่าโอ้โห คือฉันแอบไปสมัครและแอบไปทำจริงๆโดยที่ไม่บอกนางนะฉันว่าจะต้องเป็นเรื่องที่แบบว่า เป็นปัญหาใหญ่นะคะสำหรับแชมแล้วก็เขาแน่ๆเลยดังนั้นเนี่ยหลังจากที่โดนนะคะ นางเชฟสาธยายไปบทหนึ่งเนี่ยนะก็คือจุกพูดไม่ออกค่ะสรุปก็คือยังอยู่บ้านวนไปนะคะก็คือนั่นแหละเออ เป็นภรรยาเป็นแม่บ้านนะคะปัจจุบันนี้ พูดแล้วก็นอยเนาะเราก็อยากกลับไปทำงานนะคะจริงๆอ่ะเออมันไม่เหมือนกับการที่แบบว่าตอนเราทำงานหรอกเพื่อนๆนะคะใครที่เป็นโมเมนต์แบบฉันมั่งพอเราทำงานเองอ่ะคือคุณมันได้เงินน่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าฉันจะทำอะไรก็ได้นะคะ อืมที่ฉันอยากจะทำแต่ฉันโชคดีอ่ะคืออย่างหนึ่งอ่ะอ่ะ เล่าให้ฟังว่าตอนนี้เนี่ยก็คือในระหว่างที่ฉันไม่ได้ทำงานเนี่ยนะคะฉันก็มีส่งให้แม่บ้างนิดหน่อยนู่นนี่นั่นอะไรยังไงแต่ก็คือน้องชายอ่ะจากที่แต่ก่อนน่ะเขาไม่เคยส่งเลยเขาแค่รับผิดชอบชีวิตเขานะคะแต่ก่อนเขาแค่รับผิดชอบของเขาอย่างเดียวนะคะในส่วนของเขาแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหลังจากที่โควิดที่พี่สาวไม่ได้ทำงานแล้วน้องชายเขาทำงานไงเขาก็เลยบอกว่าเออโอเคเดี๋ยวเขาดูแลแม่เองนะมันทำให้เราเห็นว่าเฮ้ย คุณโควิดเนี่ยมันเปลี่ยนสถานการณ์มันเปลี่ยนความเคยชินของคนทำให้เอ่อคนคนหนึ่งนะคะ step up ขึ้นมานะคะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นรู้จักรับผิดชอบนะคะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเออฉันเป็นคนรับผิดชอบตลอดแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเฮ้ยเราเรารู้สึกว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งนะคะมันทำให้ดิฉันรู้สึกว่าเฮ้ย นะรู้สึกแบบว่า โล่งอกโล่งใจสบายใจนะคะว่าต่อให้ถ้าเราไม่ทำเนี่ยเออน้องเราเนี่ยก็ step up ขึ้นมานะคะดังนั้นวันนี้ก็นะมาเมาให้ฟังแค่นี้เนี่ยบ่นผัวด้วยเพื่อนๆไม่มีอะไรหรอกเออก็อยากให้โควิดหายหายเนี่ยแหละนะคิดถึงผู้คนนะคะแชมคิดถึงคนมากแชมคิดถึง environment แชมคิดถึงทุกๆอย่างอะค่ะตอนที่เราอยู่ในเอ่อโมเมนต์ของการทำงานอะคือ คือมันไม่เหมือนโมเมนต์นี้เนี่ยเหมือนว่า อยู่กับโลกออนไลน์ค่ะ สังคมปัจจุบันนี้ของแชม แค่นี้แหละ แล้วก็โทรศัพท์คุยกับแม่ทุกวัน แม่แชมก็บอกแล้วว่าอย่านะ อย่านะ ไอเราก็ดื้อไง เราดูทุกวันเลยนะ ไม่ใช่ว่าเราจะอยู่เฉยๆ ดิฉันก็ดูอินดีทุกวันนะว่ามันมีงานอะไรมามั่ง ที่เปิดสมัครงานอะไรมามั่ง นู่นนี่นั่นจะเปิดเมื่อไหร่ นั่นนี่นู่นจะเปิดเมื่อไหร่ แต่สุดท้ายแล้วก็ งานปกตินะคะ ยังเปิดไม่ได้งานที่จะต้องไปพบปะผู้คนงานอะไรที่คนทำเกี่ยวกับคนเนี่ยยังไม่ได้นะคะ ยกเว้น งานที่เป็นพวกร้านค้านะคะ งาน ทั่วไปอ่ะเออที่จำเป็นน่ะ แต่งานไหนที่มันยังไม่จำเป็นน่ะ ก็คือยังต้องปิดไปมิวเซียมก็ยังไม่รู้ว่าจะเปิดเมื่อไหร่ แต่เห็นเขาว่านะคะว่าเดือนหน้าเนี่ยเออหลายๆธุรกิจนะคะ ก็จะเปิดละเออจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมละแต่ก็ยังต้องรักษาระยะห่างนะคะทั้งทั้งทั้งนั้นเนี่ยก็คือเขาก็จะต้องมีมาตรการนะคะในการป้องกันโควิดนะแต่คือคุณอังกฤษคนมันเยอะใช่ปะแล้วคนมันสัญจรอยู่ตลอดคนมาจากทั่วทุกที่สารทิศทุกมุมโลกแล้วคือพาหะของโควิดคือคนคนพาไปพามาแล้ว มองไม่ออกค่ะว่าถ้าเกิดว่ามันเปิดขึ้นมาเมื่อไหร่แล้ว มันจะ ติดกันมาขโยงเหมือนเป็นพายุเลยหรือเปล่าก็ไม่แน่นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นฉันตอบไม่ได้แต่ปัจจุบันเนี่ยก็คือต้องอยู่บ้านเป็นนางห้องไปค่ะเป็นอีแม่บ้านค่ะแค่นั้นแหละ <laughs> ชีวิตฉันโอ้ พูดแล้วเซ็งจิตค่ะดูสิคะจากที่ทำอาหารไม่เป็นเนี่ยก็ ทำเป็นเลยค่ะทั้งอาหารทั้งขนมอ่ะโอ้ขอบคุณโควิดจริงๆนะเอาจริงๆขอบคุณโควิด อืม ที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยน กลายเป็นคนทำขนมเป็นทำอาหารเป็นค่ะ ตกใจเหมือนกันที่สำคัญคือทำงานบ้านเป็นด้วยเดี๋ยวนี้ <laughs> โอเคนะวันนี้ไปแล้วค่ะขอตัวกินในนี้ก่อน ทำไว้ ต้มกระดูกหมูเพื่อนๆอร่อยอร่อย แซ่บหลาย อืม แซ่บหลายอ่ะ อืม